พมวิหาร,ราวนาเมตตาใหญ่เอวัมเมสุตังเอกังสมัญญาควาสาวัติยังวิหารติเชตวะเนอานาทปินทิกัสะอาราเมตตะตะโคภควาภิขูอารมันเตสิพิขาวติพระทันเตติเตพิขูภควะโตปัจจสอสงภควาเอตทะโวจะ เมตายพิคเวเจโตว,วิบุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพระหุริกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมาลัทธายะเอกาทศนิสังสาปาติกังขาปัตเเมเอกาทศ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปิลังปัสติมนุษสานังปิโยโหติอมนุษสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสอาคิวาวิสังวาสตังวากัมมติตัวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอสัมบุญละโหกาลังกโลติอุตริมปปติวิชันโตพัมมะโลกูปะโคโหติ เมตายปิาเวเจโตวิมุตติยาอาศสวิตายภาวิตายพระภริกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอัติอนุทิโสภะนาเมตตาเจโตวิมุตติอัติอทิโสภะนาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาภะนาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอโนุทิสโพรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอนุทิสโพรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการเลหิอนทิโสปรนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเลหิโอทิโสปะนาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาปะนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเลหิอโนุทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสตตาเวราอภิยาปชาดีคาสุข um, ีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปานาเวราอภิยาปชาดีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปูตาเวราอภิยาปชาดีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุคละเวราอภิยาปชาดีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอัตภาวะปริยาปนาเวราอภิยาปชาดีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุเต อิเมหิปัญจหาการิหิอนุทิโสพลนาเมตาเจโตวิมุตติกัตเมหิสัตหาการิหิอนทิโสพะนาเมตตาเจโตวิมุตติ สพะอิทิโยอเวลาอัพยาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเพปุริสาอเวลาอัพยาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเพอริยาอเวลาอัพยาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเพอนริยาอเวลาอัพยาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเพเทวาอเวลาอัพยาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัเพมนุษย์สาเวลาอัพยาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุ สัพเพวิริปติกาอเวราอัิญญาปชาอิัาสุขีอัตตานัปปัะฐานตุติอิเมหิสตถหากาเลหิโอ,อทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเมหิทัหากาเลหิทิสาพลนาเมตตาเจโตวิบุตติ สัพเพปุรัติมายาทิสายาสตาอเวลาอภิยาปชาเนคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสเพเพปชิมายาทิสายาสตาอเวลาอภิยาปชาเนคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสเพย์อุตลายาทิสายาสตาอเวลาอภิยาปชาเนคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสเพเพทักคินายาทิสายาสตาอเวลาอภิยาปชาเนคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสเปเพปุรัติมายะอันทิสายาสตาอเวลา อาพยาปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหาลันตุสเพปชิมายะอันุทิสายะสตาเวลาอาพยาปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหาลันตุสเพอุตลายะอนุทิสายะสตาเวลาอาพยาปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสเพทักินายะอนุทิสายะสตาเวลาอาพยาปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหาลันตุสเพเหติมายะทิสายะสตาเวลาอาพยาปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหะ นตุสัพเพอุปริมายติสายะสตาเวลาอภพยาปชาเนคาสุขีอัตตานังปนิหะรันตุสัพเพปุรติมายัติสายะบาดาเวลาอภพยาปชาเนคาสุขีอัตตานังปนิหะรันตุสัพเพปชิมายัติสายะปานาเวลาอภิยาปชาเนคาสุขีอัตตานังปนิหะรันตุ สัพเพอุตลายัติสายะปานาเวลาอภิญยาปชานิคาสุขีอัตตานาปริหะลันตุสัพเพทักินายัติสายะปานาเวลาอภิญยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปานาเวลาอภิปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปานาเวลา อพยปัาชานิคาสุขีอัตานังปัญญาอันโตสเพอุตลายะอาุชิสายะปานาอเวลา อภิยาปชาอะริคาสุขีอัตตานังปริหะงตุสัพเพทคินายะอุทิสายะปานาอเวลาอภิยาปชาอะริคาสุขีอัตตานังปริหะเลิตุสัพเพเหติมายัติสายะปานาอเวลาอภิยาปชาอะริคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสัพเพอุปริมายะติศายะปานาอเวลาอภิยาปชาอะริคาสุขีอัตตานังปริหะเลิตุสัพเพปุรัติมายะติศายะภูตาอเวลา ผาพยาปรชานีคาสุกีอัตตานังปริหะหนังตต สัพเพปชิมายะติศายะปูตาอเวลาอภิปญาปชาเีคาสุขีอัตานังปริหะนังตุสัพเพอุตลายะติศายะปูตาอเวลาอภิญญาปชาเีคาสุขีอัตานังปริหะนังตุสัพเพทกินายะติศายะปูตาอเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนังตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปูตาอเวลาอภิยาปชาเีคาสุขีอัตานังปริหะนังตุสัพเพปชิมายะอนุท <|so|> ิสายะปูตาอเวลา ອະພິຍາປະຊານຸທາສຸມີອັກຄະນັນຄັນນຶຕ สัพเพอุตลายะอนุทิสายะคูตาเวลาอพพยาปชาเนคาสุขีอัตา you, ตาังปริหะรันตุสเพย์ทักินายะอนุทิสายะคูตาเวลาอพพยาปชาเนคาสุขีอัตตางปริหะรันตุสเพย์เหตุทมายะทิสายะคูตาเวลาอพัยาปชาเนคาสุขีอัตตาังปริหะรันตุสเพเพอุปริมายะทิสายะคูตาเวลาอพัยาปชาเนคาสุขีอัตตางปริหะรันตุสเพย์ปุรัติมายะทิสายะปุคลาเวลา ปัจยาปชาณิฆาสุขีอัตตานังปรนิหะลานโตสัพเพปชิมายติสายะปุกลาอเวลาอัจยาปชาณิคาสุขีอัตตานังปริหะลานโตสัพเพอุตลายติสายะปุกลาอเวลา อาพยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทัคินายติสายะปุคลาอเวลาอาพยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหาลันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอาพยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหาลันตุสัพเพปชิมายะอนุติสายะปุคลาอเวลาอาพยาประชานิคาสุขีอัตตานังปรญหารันตุ สพเพอุตลายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอาพยาประชาเนครสุขิัตตานังปริหะลันตุสพเพทกินายะอนุทิสายะปุคลาเวลา อาภิยาปชาดีคาสุข e. ีอัตตานังปริหะลันตตสเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอาภิยาปชานีฆาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสเพอุปปริมายะทิสายะปุกลาอเวลาอาภิยาปชานีฆาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสเพปุรัติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาอาภิยาปชานีฆาสุขีอัตตานังปริหะลันตตสเพปชิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาอาภิยาปชาสีฆา อัตตานังปัญหาลันตุสัพเพอุตลายาติสายอัตภาวะปัญญาปนาเวลาอภิยปาปชาลีคาสุขีอัตตานังปัญหาอันตุสัพเพทัคินายติสายอัตภาวะปัญญาปนาเวลาอัิยาปชาลีคาสุขีอัตตานังปัญหาอันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายอัตภาวะปัญญาปนาเวลาอัิยาปชาลีคาสุขีอัตตานังปัญหาอันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายอัตภาวะปัญญาปนาเวลาอัิยาปชาลี สุขีอัตานังปริหานันตุสัพเพอุตรายะอนุจิสายะอัตภาวะปริยาปันาเวลา อภิญญาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพทคินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาอาพญญาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาอภิญญาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาอภิญยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพพาปุรัติมายะทิสายะอิทิโยอเวลา อพยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัภะปชิมายะทิสายะอิติโยอเวลาอพยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัภะอุตลายะทิสายะอิติโยอเวลาอพยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัภะทขินายะทิสายะอิติโยอเวลาอพยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุ สภาภูรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภพยาปชาเนคสุขีอัตานังปริหะรันตุสภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภิหาปชาเนคสุขีอัตานังปริหะรันตุสภาอุตลายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภพยาปชาเนคสุขีอัตานังปริหะรันตุสภาทักินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภพยาปชาเนคสุขีอัตานังปริหะรันตุสภาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวรา อภัยปชาลิกาสุขีอัตานังปริหะลันตุสภะอุปริมายตทิสายะอิทิโยอเวลาอภัยปชาลิกาสุขีอัตานังปริหะลันตุสเพปุรธติมายตทิสายะปุริสาอเวลาอภยยปชาลิกาสุขีอัตานังปริหะลันตุสเพปชิมายตทิสายะปุริสาอเวลาอภัยปชาลิกาสุขีอัตานังปริหะลันตุสเพอุตลายาทิสายะปุริสาอเวลาอภยยปชาลิกาสุขีอัตานังปริหะลันตุ สเพทกินายติสายะภูริสาอเวลาอาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะเลนตุสเพปุรัติมายะอนุติสายะปุริสาอเวลาอาภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะเลนตุสเปปชิมายะอนุติสายะปุริสาอเวลาอาภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะเลนตุสเพอุตลายะอนุติสายะปุริสาอเวลาอาภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะเินโตสเปท าเวลาอพิยาประชารีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอพพยาประชารีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอพพยาประชารีคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปุริติมายะทิสายะอริยาอเวลา อาภยะปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพปชิมายะทิสายะอริยาอเวลาอาภยาปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพอุตลายะทิสายะอริยาอเวลาอาภยะปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอาภยะปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอาภิาปชาดีคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุ สัพเพปชิมายะอะุศิสายะอริยาอเวลา อภัยาปชาณิคาสุขีอัตานังปัญหาลันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวราอภัยาปชาณีคาสุขีอัตานังปัญหารันตุสัพเพทขินายะอนุทิสายะอริยาเวราอภัยาปชาณีคาสุขีอัตานังปัญหาลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวราอภัยาปชาณีคาสุขีอัตานังปัญหาลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวรา อาเภยประชาดีคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสัพเพ,พปุรัทธิมายะทิสาย,ยะอนริยาอเวลา อาภิะปชาลีคาสุขีอัตานังปรนิหาลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอนัลิยาอเวลาอาภิญาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพอุตลายะทิสายะอนัลิยาอเวลาอาภิญญปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพทขินายะทิสายะอนัลิยาอเวลาอาภิญญปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพปุลธิมายะอนุทิสายะอนัิยาอเวลาอาภิญาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหะลันตุ สพเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภิญยาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภเพอุตลาายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภิญยาปชาลีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเทกขิณายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลา อาภียาปชาเนคสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพเหติมายะทิสายะอนัติยาเวลาอาพียาปชาเีคสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพอุปริมายะทิสายะอนัติยาเวลาอาพียาปชาเนคสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพปุรติมายะทิสายะเทวาเวลาอาพียาปชาเนคสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพปชิมายะทิสายะเทวาเวลาอาภียาปชาเนคสุขีอัตตานังปริหะนันตุ สัเพอุตรายตทิสายะเทวาวลาอภัยาปชาลีคา an ah สุขีอัตานังปริหะรันตุสเทัทขีนายาทิสายะเทวาวลาอพัยาปชาลีคา an ah สุขีอัตานังปริหะรันตุสัเพปุรัติมายะอนทิสายะเทวาวลา อภยาปจจาชาลิคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสัเพปชิมายะอนุทิสายะเทวะเวลาอพยาปจจาชาลิคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสัเพอุตลายะอนุทิสายะเทวะเวลา อภยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพทัขินายะอุทิสายะเทวาอเวลาอภัยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอภัยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอภัยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะมนุษสาอเวลา อภัยาปชาลีคาสุขีอัตตานังปฏิหังลังตุสเพปชิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภัยาปชาลีคาสุขีอัตตานังปฏิหังลังตุสัเพอุตลายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภัยาปชาลีคาสุขีอัตตานังปฏิหังลังตุสเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลา อภยะปชาณีคาสุขีอัตตาลังปริหะรลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอพยาปชาณีคาสุขีอัตตาลังปริหะรลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยะปชาณีคาสุขีอัตตาลังปริหะเอรันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาณีคาสุขีอัตตาลังปริหะรลันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาณีคาสุขีอัตต อนังปริหะนังตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภพยาประชารีคาสุขีอัตานังปริหะนังตุสัพเพอุปนิบายะทิสายะมนุสสาอเวลาอพพยาปัชารีฆังสุขีอัตานังปริหานังตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะมินิปติกาอเวลา อาภยญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพปชิมายะทิสายะวิธิปฏิกาอเวลาอาภยญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานันตุสัพเพอุตลายะทิสายะวิธิปฏิกาอเวลาอาภยญาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานันตุสัพเพกขินายะทิสายะวิธิปฏิกาอเวลาอาภยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวิธิปฏิกาอเวลาอาภยาปชานีคาสุข สุอัตตานังปริหะลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะวิริปัิกาอเวลาอภพยาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตลาายะอนุทิสายะวิริปัติการเวลาอภพยาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทคินายะอนุทิสายะวิริปติกาอเวลาอภพยาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวิริปติการเวลาอภพยาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหะ นัปุสพเพออุปริมายะทิสายะวิริปัติกาเวลาอัยยาปชานีคาสุขีอัต,ตานังปรนิหะรันตูปิอิเมหิทัสหาการนหิทิสาพราะนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีและนางวัเชตาวาอภีละนายะอุปคานังวัเชตาวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัเชตปา อสันตาเปนะปริยทานังวัชยตวาอปริยทานเนนวิเหสังวัชยตวาอวิเหสายสัเพสัตาอเวลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขิตตาโหตุมาทุกิตตาติอิเมหัตหาการิเหสเพสัตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเมตธรรมังเจตยติติเจโตสพภะภยาปาทะปริยุทธาเรหิ มุจจะตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมมะวิหารลภาวนานิติตา ทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยัปตาจะนิพะยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังคุณยสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทยา,ทา,ททส,า,ทายสีลังละขันตุสปปัพพทาภาวนาพิรตาโหตุคัจฉันตุทเทว,วะคัตตา สัพเพพุทธาบาลปตตาปัจเจกานันจัยังภะรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปตตาปัจเจกานันจัยังภะรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาบรลปตตาปัจเจกานันจยังภะรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาบรลปตตาปัจเจกานันจัยังภะลังอรหันตานันจเตเชนะ ละขังพันธาวิส,ส,สัพพ,พัสโสดเพพุทธาภะรัปตาปเจกานันจะยังภะหลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธาวิส,ส,สัพพ,พัสโสดเพพุทธาภะรัปตาปเจกานณจะยังภะหลังอรหันตานันจะเตชนะ ระขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระรัปตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภะรัปตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภะรัปตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเชื่นและอนิสง์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์สตรพระประิติและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้้ลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเท,เทวดาทั้งหลายโปรดอโนุโมทนาในการสวสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลยอดเสร็จ ปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเดียนแม่ครูห8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประิิธจงสมเด็จศักดิ์สิทธุประการเธอสาุ